นะทุกคน สวัสดีครับมากินข้าวกันแล้ว ข้าวเช้านะครับข้าวเช้า เดี๋ยวชิมก่อน ของยินน้ำยาไก่ แซ่บคัก มากินข้าวกัน วันนี้นะครับพี่แพดดี้ก็ จะรับรถแล้วนะครับทุกคนประมาณบ่าย 3นะเดี๋ยวรอพี่ก๊อฟมาแต่งหน้าก่อนนะครับวันนี้ ส่วนมื้อเช้าพี่ มื้อเช้า โอ้ วันนี้พี่แพรรี่มารับรถครับพอดีว่า ต้องออกรถไถ เพราะต้องไป พอดีว่าเวลาขึ้นสวนนะครับมัน เวลาขึ้นสวนทุเรียนอ่ะมันต้องใช้รถเพราะว่าไม่งั้นอ่ะถ้าใช้รถปกติมันจะเลอะใช่ไหมครับ ใช่ ก็เลยต้องแบบ ซื้อรถไถเพิ่มอีกคันนึงเพราะเวลาไปขนสวนนะครับไปขนทุเรียนนะครับมันต้องใช้รถครับ ใช่ จริงๆสวัสดีครับพี่วันชัย ประทักวันนี้รถไถมาใช่ไหมครับ รถไถมา นั่นแหละเห็นไหมประทักบอกรถไถมาวันนี้ โอเคน้ำพริกนะครับนี่สนับสนุน วันนี้ ขอบคุณครับงั้นก็ฝากด้วยนะครับ ฝากน้ำพริกผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ แม่ๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม แอปฟ้าเลยครับแอปฟ้าเลย ไม่ใช่น้ำพริกคนตื่นทำครับน้ำพริกฟอร์ดปกรณ์นี่แหละ เดี๋ยวสั่งอีกขอบคุณมากครับน่ารักมาก น้ำพริกหมดไป2กระปุกละ เอาจริงไหมทุกคนอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับอุ้ยขอบคุณแม่วันนี้คือน้ำพริกเราอะ ถ้าแบบเราหิวข้าวมากๆอะเราสามารถกินน้ำพริกเล่นๆได้เลยเว้ยอร่อย จริง ขอบคุณครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอกิน ขนมจีนแป๊บหนึ่ง ขอกินขนมจีนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพูดเยอะๆเลยเพราะว่า กินแล้วมันพูดแบบ ไม่สะดวกขอแบบเหาะแป๊บหนึ่งก่อน อืม เอาพูดจริงๆพี่แพรรี่แกออกเอาผาดหนึ่งคันแล้วก็เหมือนรถอะไรนะ รถขนทุเรียนอีกคันหนึ่งอ่ะมันเป็นรถแบบ รถเล็กๆอ่ะที่ฟอร์ดเอาลงเมื่อวานอ่ะ มันเป็นรถเล็กๆอ่ะเหมือนรถ เขาเรียกว่ารถอะไรวะ แกซื้อจริงนะ เอาผาดก็ส่วนเอาผาดนะ อืม บุ้ยขอบคุณครับพี่วันชัยน่ารักมากเลย รถบรรทุกเล็กใช่ เอาผาดก็คือมาส่งวันนี้ แล้วเหมือนตอนเย็นเนี้ยเหมือนไม่รู้ว่าเป็นรถที่ไปดูมาเมื่อวานไหมเมื่อวานที่ไปดูมานะครับ มันคนละคันมันคนละคันกันเอาผาดก็คือมาส่งวันนี้ครับ อืม ใช่แล้ว เป็นรถคันเล็กๆสีขาวอ่ะ รถป๊อกป๊อก ก็คือไว้ไปขนทุเรียน ก็ต้องออกเพิ่มอีก พี่แพรรี่กำลังอาบน้ำอยู่ครับ เอาไปเข้าสวนถูกต้องพี่วันชัยเก่งนะเนี่ย เดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเมาเลยเดี๋ยวเมาแบบเยอะๆเลย ตอนนี้แบบ อย่าว่านะว่าแบบทำแบบอะไรอย่างเงี้ย พอดีแบบ ไก่มันอร่อยมันติดฟัน ตกลงเมื่อคืนผีอมไหม ตลกอะ นั่งซาเล้งกลับบ้านนะคะไม่ถึง100 ลูก ได้ตั้ง50 ลูกครึ่งหนึ่งก็ยังดี ปกรณ์เธอเมาส์เก่งนะทั้งผัวทั้งเมีย เดี๋ยวกินเสร็จก่อนเดี๋ยวเจอเลย ฝนตกไหมไม่ครับ วันนี้แบบฟ้าโปร่งมาก แต่เมื่อวานตกทั้งวันเลย กินข้าวหรือยังเจ๊ปอ กินข้าวหรือยัง จริงเหรอ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป นางรอง กำลังอะนางรองกำลังตั้งเขาค่ะคืออะไรอ่ะคือตั้งเขากำลังจะตกอย่างนี้เหรอครับ อ๋อส่งแล้วครับพี่วันชัยส่งแล้วครับ ส่งเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับ วันนี้พี่แพทตี้ก็จะพาเด็กๆไป ทานข้าวนอกบ้านด้วยนะครับพาทีมงานไปทานข้าวนอกบ้าน ทุกคนคือ ในแอปฟ้าฟอร์ดอ่ะมันจะมี3คลิปอ่ะ ต้องให้คนเข้าถึง1,300,000อ่ะมันถึงจะได้โบนัสทุกคนช่วยผมหน่อยนะที่ผมไปแชร์ล่าสุดอ่ะ ถ้าถึงปุ๊บเดี๋ยวแจกน้ำพริก2ชุดเลย อ่ะ เดี๋ยวแจกน้ำพริก2ชุดเลยฟรีฟรี ไปช่วยหน่อยครับมันเหลืออีกคลิปละ200,000มันเหลือคนเข้าถึงอีกคลิปละ200,000เท่านั้น ถ้าผมได้โบนัสผมแจกน้ำพริกไปเลยสุ่มไปเลยสุ่มแจกไป2บ้านเอาดิ ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงถึงจะถึงเนี่ยมันขาดคนเข้าถึงอีก200,000ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ200,000อะไม่เยอะมากไม่น้อยมากนั่นแหละมันต้องทำยังไงฝอก็ไม่รู้ต้องกดไลค์กดแชร์หรือเปล่า พี่เวดี้น่าจะอาบน้ำเสร็จละ พี่แพรรี่ไม่แชร์ให้ เมื่อวานฟอร์ดแอบแชร์แล้วรอบหนึ่งแกลบ พี่ก๊อฟมาแล้วพี่ก๊อฟมาแล้ว ไปตอบกลับคอมเมนต์ก็ได้ครับเมนต์คนละ10เมนต์เพิ่มก็ได้ แล้วก็ แชร์ มันจะได้ไหมเนาะ อยากได้อ่ะคือมันได้เยอะอ่ะถ้ามันผ่านอ่ะ เอ้ย โทษนะครับ ทำงานไปด้วยแชร์ไปด้วย จะหมดแล้วเดี๋ยวจะได้เมาแล้วไปกอบมาถึงพอดี จะบอกว่าแกอกหักนะทุกคน พี่จ้ากินขนมจีน กินขนมจีน เอ้ยใส่ชุดนี้โคตรเหมือนแบบบริการดอะ
ได้ อีกหน่อยต้องไปตัดสูทแล้วมั้ง
เฮ้ย
ขับรถให้คนแบบว่าคุณหญิงคุณนาย
ขอบคุณครับ
นะ
เอ้ยพี่ตาซื้อของมาฝากด้วยนะคะทุกคนนี่
แล้วก็โดนัทอีก
ฝากไปติดตามแอปฟ้าพี่ตาด้วยนะครับทุกคนใกล้จะผ่านแล้วนะครับ ใกล้จะผ่านแล้วขอบคุณครับนี่
ครับ
รอพี่เขากินข้าวแล้วลูกไป
ครับฝากกินขนมจีนแล้วครับแม่
กินขนมจีนอ๋อกินแล้วเหรอลูกไปเอามาแล้วเหรอ
ครับ ครับ
พอกินได้ไหม
หิว อดไม่ไหวอ่ะ
ไปอะไร
อดไม่ไหวก็เลยกินก่อน
เออก็หิวก็กินไปสิกับแม่
ได้อยู่แม่ได้อยู่น้ำยาไก่ แม่ทำเหรอ
น้ำยาตีนไก่
แม่ทำเหรอครับอุ้ย
ทำไม
อร่อยมาก
เธออีกแล้วเดี๋ยวฉันจะตีเธอให้ เธออย่ามายอปอปั้นอะไรให้มันมากมายนะ
แม่อร่อยมากจริงๆผมไม่เคยกินน้ำยาไก่ที่ไหนแบบอร่อยขนาดนี้
น้ำยาตีนไก่ก็คือว่าเราก็ทำใส่ปลาแล้วก็ใส่ตีนไก่
ใส่ปลาด้วยตีนไก่ด้วย
มันต้องใส่ปลา
ที่สุดแม่เอาจริงๆอร่อยมากแบบสามารถขึ้นห้างได้เลย
ก็แม่ไปชิมที่ห้างแม่ก็ไม่ได้คุยของเขาก็ทำของเขาก็สูตรใครสูตรมัน
อร่อยนะแม่แซ่บเลยอ่ะ
แล้วเอามาเท่าไหร่ไปเอาอีกทีเยอะแยะ
พอแล้วครับแม่เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปข้างนอกได้ไหมเหรอ
ก็เดี๋ยวรถมาเขาไปกินกันข้างนอกอยู่
แล้วแม่ไม่กินเหรอครับ
กินเนี่ยแม่กินเนี่ยแม่จะอาบน้ำแล้วไป
โอเคครับ
ว้ายเธอ ไปเลยไปกินเถอะไปกิน
แม่สวัสดีค่ะ
เอา
ขนมจีนมาเลยเธอไป
เอ้ยยังไงคะ
สวัสดีครับ
ก่อนพี่แอนดี้อาบน้ำมาเหรอ
ฮะ
พี่แอนดี้อาบน้ำ
อาบแล้วอาบแล้ว
อาบเรียบร้อยแล้ว
เอาได้ค่ะว่าอกหักยังไง
ไปกินขนมจีนก่อนเลยเธอ
ด้วย อกหักเหนื่อยเฮ้ยจะมาซบอกคนแถวนี้แล้ว
เอา เอ้ย
อยู่ไหนแม่ฉันอยู่ไหน
ไปเลยเอาของไว้ในบ้านแล้วไป
อยู่หลังบ้าน
จริงจังด้วยนะน่ะอกหักจริงจังด้วยนะดูไปแล้วเนี่ย
ไปกินขนมจีนพี่ก๊อฟหลังบ้าน
ทุกคนเจ๊ก๊อฟอกหักครับ
เอาจริงเหรอ ไม่รู้เลย
จริงฝันเห็นแกโพสต์อยู่
อ๋อ
ของจริงอ่ะ เรื่องจริง กับ25ครับพี่ก๊อฟกับ
ก็คือหลังจากที่
พร้อมกัน
อืม
กับพร้อมกันกับพี่ไพลี่พี่ไพลี่ไปออกงานด้วยครับที่ สระบุรีหรือเปล่า
สระแก้ว
เออสระแก้ว
สระแก้ว
อ๋อก็แสดงว่าใช่
สอง
ก็ไปพร้อมกันเลย
อ๋อพี่แพรรี่เขามีงานวันที่26ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับก็กลับไป25 26
อืม
ไปเรื่อยๆครับ25 26ไปเรื่อยๆ
25 26ก็คือยาวเลยอ่ะพี่
อ๋อเอาง่ายๆก็คือหมายถึง
แต่เผื่อไปเที่ยวด้วย
ก็คือหมายถึงว่าเราไปสระแก้ววันที่25
ครับ
แล้วก็มีงานวันที่26แล้วเสร็จแล้วก็ไปส่งฟอร์ด
27
อืม
โอเค
ถูกถูกโอเค
ประมาณนั้น
พี่ก๊อฟอกหักจริงไหมเนี่ย โอ้ยคนดูเยอะจัง 1,700เอาพี่จ้าฝากพี่ดี
1,700 อุ้ย
ฝากดิ
แต่เขาก็ไป
เดี๋ยวฝากไปแชร์ให้เดี๋ยวฝากไปแชร์ให้อีกคลิปหนึ่ง
เอาครับ
คลิปไหนก็ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวแม่ไปแชร์ให้ไม่ใช่ครับต้องเป็นคลิปที่ผมส่งไปในแอปเขียว มันเป็น 3คลิปครับถึงจะผ่าน
อืม
แต่ว่าใกล้แล้วครับเกือบจะผ่านแล้ว วันนี้เขาจะพาเด็กไปกินข้าวด้วยใช่ไหม
วันนี้เหรอ
เขาจะ
ใช่น่าจะช่วงเย็น
โอเคได้ครับ
ช่วงเย็น ไปหาอะไรกินข้างนอกอะไรเงี้ย
พี่ดากินข้าวยัง
ยังเดี๋ยวไปกินขนมจีนกัน
ขนมจีนอร่อยมาก
แม่ทำแต่เช้าเลยอะ
โอ้โหพี่ตะหุ่นดีมาก คลิปไหนบ้างก็จะมีรูปครับเป็นรูป รูปเมื่อวานที่ลงอ่ะ ยืนอย่างเงี้ย หนึ่งรูปแล้วก็ ที่พี่เฟรดดี้กินข้าวหนึ่งรูปแล้วก็ คลิปตอนที่พี่เฟรดดี้ไปรับที่สนามบินหนึ่งคลิปแค่นี้ครับ ขนมจีนน้ำยาไก่ ขอดูหน่อยได้ครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับว่ามันจะผ่านหรือยัง แต่มันเหลือเวลาอีก2 วันอ่ะ ถ้าผ่านก็คือแบบดีเลยอ่ะ มันยังไม่ผ่านสักคลิปเลย เนี่ยขาดอีก แสนสองขาดอีก200,000เอง เดี๋ยวนะ ให้ดู ไงครับอันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่งโอ้ยไม่ใช่ แล้วก็อันนี้สอง แล้วก็อันนี้สามหมดแล้วครับ แค่นี้ ไม่เรียกแฟนมากินด้วยครับแฟนอาบน้ำอยู่ครับ ใช่ อร่อยมาก ที่สุดมากถึงมากที่สุดนะฮะ มาพร้อมแล้ว จะเมาแล้วนะ จะเมาแล้วทุกคนมาพร้อม แอปฟ้าชื่ออะไรครับชื่อฟอร์ดปกรณ์ครับแป๊บหนึ่งนะ <sighs> ยิ้ม ยิ้มหน้าตรงหน่อยค่ะ เม้นแต่ไม่แชร์ได้ไหมคะได้ครับได้ขอบคุณมากครับ อ่ะทุกคนเดี๋ยวมีเรื่องจะเมาส์พูดจริงอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับ อยากรู้ไหมอยากรู้กดหนึ่งมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังจริงละ คือมันเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะครับ เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไป อ่ะเตรียมเลยนะครับอุ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับ คืออย่างนี้ครับ มันมีวันหนึ่งที่แบบ โอ้จะพูดดีไหมวะ เดี๋ยวพี่แพรรี่ด่าอีกกลัวจัง หมาแกจะว่าไหมวะตลกอะ น้ำไม่คือไม่ใช่แม่แดงอันนี้คือจริงๆสาระแต่ว่าไม่อยาก แกจะอันนี้ป่ะวะ <laughs> โอ้ย อ่ะคือมันมีที่มาที่ไปคือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าให้พูดถึงอ่ะ น้ำพริกอ่ะจริงๆอ่ะมันมี12รสชาติคือเราไปดูที่โรงงานมาแล้วครับแต่ว่า เราอ่ะเลือกไปชิมมาแล้ว3รสชาติที่มันอร่อยที่สุด คือ1เลย แคบหมูต้มยำเพราะว่ามันจะได้มีความกรอบอร่อยมาก อันนี้ก็คือแบบเบสิกเลยนะครับ เบสิกเลย2เป็น แซลมอนผัดพริกแกงแซลมอนผัดพริกแกงก็คือมันจะแบบพอดีครับมันจะไม่จัดเกินไปมันจะพอดีพอดีคือมันจะกำลังอร่อยอ่ะ อีกอันหนึ่งก็คือรสคางกุ้ง คือเป็นเอกฉันท์เลยทุกคนชิมคางกุ้งเสร็จปุ๊บทุกคนโหวตว่าอ่ะให้คางกุ้ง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 วันนั้นชิมประมาณ7คนก็ให้ทุกคนชิม7คน ทุกคนโหวตคางกุ้งหมดเลยสรุปแล้วเราก็ได้มา3รสชาตินี้ครับ และทีนี้เราก็ขายเป็นเซตนะ เป็นเซตก็คือเราจะต้องขายเป็นเซตอย่างเดียวเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราขายเป็นแบบแยกอะฟอร์ดรู้สึกว่าระบบฟอร์ดมันยังไม่เรียบร้อยฟอร์ดเลยรู้สึกว่าอ่ะขายแบบนี้ดีกว่าเอาเป็นเซตไปเลยแล้วจะได้ชิมเลยว่าชอบรสไหนชอบรสไหนถ้าทุกคนอยากชิมรสใดรสหนึ่งอีกทุกคนจะต้องกลับมาซื้อเป็นเซตอีก นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่ามันเท่านี้ นี่นะครับ ผม เท่านี้เลย จริงๆ คือพูดถึงอ่ะ ตกใจเหมือนกันนะครับที่เอามาล็อตแรก คือ100บ้าน ทุกคนเชื่อไหมว่า3วันหมด100บ้านก็คือ3วันหมดนะครับและตอนนี้กำลังสั่งมาเพิ่ม100บ้านก็คือ300ออเดอร์โอ้ย100บ้านก็คือ300กล่อง100บ้านก็คือ300กล่องหมดแล้วครับขอบคุณทุกคนมากๆ